สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำอธิบาย เอฟเฟกต์ แล้วก็ skill ต่างๆของเกมนี้นะครับ เพราะบางทีมันต้องแปลไทยเป็นไทยทีหนึ่งเราชาวเกมเมอร์ถึงจะเข้าใจ หลักๆมันก็จะอยู่ใน Zodiac นะเอามาดูกัน ไล่นะครับ Zodiac ที่ 1 ตัวนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ เมื่อโจมตีความเสียหาย 10% ก็คือความเสียหายบวก 10% นะฮะไปตรงๆเลย ไม่มีอะไร ความแม่นยำก็คือความแม่นยำครับ อันนี้ก็เช่นกัน เมื่อใช้คาถาความเสียหาย 10% แยกกันนะ แยกกันนะครับ เมื่อโจมตีกับเมื่อใช้คาถา แยกกันยังไง กดที่ตัว K อย่างนี้ถ้ามีคำว่าคาถาคือคาถา ถ้ามีคำว่าโจมตีคือโจมตี ถ้าเรา ใช้เมื่อใช้คาถา แล้วแรงขึ้นก็จะเป็นเฉพาะรูนที่กำกับไว้ด้วยคำว่าคาถาด้านหน้า ถ้าใช้คำว่าโจมตีแรงขึ้นก็จะเป็นรูนโจมตีที่มีกำกับไว้ข้างหน้า แยกกันนะครับ อย่างเงี้ยคาถาคาถา อย่างเงี้ยโจมตี โจมตีนะครับ อันนี้ buff อันเนี้ยนี่ก็เป็นคาถา ต่อไปครับ ส่วนที่ 2 พวกนี้ไม่งงนะ ค่าป้องกัน ตัวนี้ก็ไม่งง พวกนี้ก็สมุน minion นะครับ หน้าไม้ sentry ของคนใช้สมุนกับคนที่ใช้หน้าไม้ ตัวนี้ความเสียหาย 10% ก็คือ damage เลยนะครับ damage ความเสียหายเลย ตัวนี้ความเสียหายธาตุกับกายภาพแยกกัน กายภาพก็คือกายภาพนั่นแหละธาตุก็คือทุกอย่างเลย เช่นไฟ ในนี้ก็จะเป็นไฟ สายฟ้า น้ำแข็ง ไฟสายฟ้าน้ำแข็งพิษ นะครับ พวกนี้ก็จะความเสียหายธาตุ หลายๆ คนเล่นความเสียหายธาตุก็จะมาเป็นแบบนี้ ส่วนคนเล่นสายกายภาพก็จะเป็นแบบนี้ กายภาพก็จะมี dot ก็จะมี damage AOE ก็จะเป็นพวกเลือดออก แต่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง มาดูที่ 3 พวกนี้ผมดูละไม่น่ามีอะไรงงนะครับ อันนี้ก็เมื่อโจมตีความเสียหาย 10% ไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มาดูอันที่ 4 บ้าง อันที่ 4 จะเริ่มงงแล้วนะครับ มาเมื่อโจมตีความเสียหาย 10% ทราบแล้ว ความเร็วโจมตีทราบแล้วนะครับ ความเร็วโจมตีทราบแล้ว projectile 10 ความเร็วโจมตีแยกกัน ความเร็วโจมตีกับความเร็วในการร่าย ถ้าเราใช้ความเร็วโจมตี ก็คือพวกสายที่ใช้ skill โจมตีในการ เล่นนะครับ ดังนั้น ในส่วนของสายตรงเนี้ย ถ้าใครเล่นสายเวทก็ไม่ต้องมาอัพความเร็วโจมตี เพราะว่ามันคุณจะขึ้นความเร็วในการ ไล่เวทของคุณอ่ะมันขึ้นอยู่กับความเร็วในการร่ายคาถาครับมันต้องใช้ร่ายคาถา อันนี้ความเสียหาย projectile ก็คือความเสียหายของระยะไกลใช้ได้ ระยะไกล มาดูอีกทีนะครับพอพูดว่าระยะไกล มันก็จะเป็น skill ที่มันยิงออกไป มันจะคือ projectile ทุกแบบ เนี่ย projectile อย่างนี้ไม่ใช่ อย่างนี้เป็น chain skill ก็คือ คุณขว้างอะไรสักอย่างจากจุด A ไปจุด B แล้วมันลอยคว้างกลางอากาศ มันคือ projectile ได้หมดนะครับ อย่างเงี้ยลูกบอลไฟอ่ะลูกบอลไฟทำไมเป็น projectile ก็มันก็โยนมันโยนลูกบอลไฟไปครับฟุ๊บอย่างเงี้ยเป็น projectile ธนูเป็น projectile เพราะว่ามันยิงออกไป แต่สายฟ้าไม่ใช่ projectile เพราะมันแชทชัดๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็ projectile อ่ะ ก็คือจะได้หมด เราก็ต้องดูสายนะครับ เราดูสายของเราว่ามันใช้ได้ไหม ตัวนี้ความเสียหายต่อเนื่อง 10%คืออะไร อันนี้คือ damage over time ในภาษาอังกฤษนะครับ DOT ถ้าคุณ เล่นพิษ เล่นสายพิษเนี่ยจำเป็นสุดๆ หรือเล่นสายไฟไหม้ศัตรูติดไฟพอศัตรูติดไฟ พอศัตรูติดพิษ แล้วเราไม่ได้โจมตี แล้ว damage ที่มันจะเด้งขึ้นมาเพราะมันติดพิษติดไฟนั่นแหละครับคือ DOT damage over time แปลว่าความเสียหายต่อเนื่องตรงนี้ ส่วนขอบเขตวงกว้าง ขอบเขตวงกว้างก็คือ area of effect มันจะ ความหมายก็คือ สมมุติว่า คุณลงเวทนี้ไปปึ้ง damage ของมันจะอยู่ในวงเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้วในเกมนะ 1 นิ้ว พอขอบเขตวงกว้างไปปุ๊บ เอาไปเยอะอ่ะส่วนสุดท้าย พอลงเวทไปปุ๊บตุ้ม damage มันก็อยู่ในวงกว้างจากเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 นิ้วก็อาจจะกลายเป็น 2 นิ้ว ซึ่งมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ประมาณว่านั่นแหละครับ ขอบเขตความเสียหายที่คุณลง skill แต่ละครั้งเนี่ยมันจะกว้างขึ้น ใครใช้เวทที่มีความกว้าง ก็จะใช้เน้นใช้ตรงนี้เลยครับ ขอบเขตวงกว้างกว้างขึ้น อันเนี้ยเมื่อใช้คาถาความเสียหายเห็นไหมครับ เมื่อใช้คาถาเมื่อโจมตีเห็นไหมมันจะแบ่งแยกด้วยครับว่าโจมตีกับคาถา อันเนี้ยถ้าเป็นพวกสายคาถาก็จะมาอยู่ตรงสายนี้เห็นไหมครับ มีความเร็วในการร่าย แล้วก็เทียบกับความเร็วโจมตีแยกกัน พวกคาถาจะต้องมาเล่นตรงนี้ ตัวนี้ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไร เอาละมาดูตรงนี้ต่อ Zodiac 5 Zodiac 5ความเสียหายธาตุความเสียหายธาตุมันจะแยกกันอย่างที่บอกมันจะมีความเสียหายธาตุกับความเสียหายกายภาพ กายภาพก็คือยิงดิบๆไม่มีอะไรเลย อย่างมากก็คือมี dot เลือดออก พวกความเสียหายธาตุก็อย่างที่คุยเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร เนี่ย หลักๆก็จะมาอยู่ตรงนี้ตัวพิเศษนะตัวพิเศษนี่ อธิบายนะครับพลังเกิดสถานะผิดปกติความเสียหายบวก4พลังเกิดความผิดปกติ <laughs> ตัวนี้เนี่ย หมายถึง dot rate ก็คือโอกาสนะครับโอกาสที่ศัตรูจะติด dot เพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่า ศัตรูมีโอกาสติด dot 20% ติด damage over time 20% อันนี้ก็บวก4แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันบวกไปแบบบวก4เฉยๆไปเลยก็จาก20ก็กลายเป็น4หรือเปล่าแต่ความหมายของมันคือโอกาสการเกิด dot ครับเพิ่มขึ้นตัวนี้ ส่วนความเสียหายแก่ศัตรูที่สถานะผิดปกติความเสียหายก็คือศัตรูตัวไหนมันติด dot อยู่เราจะโจมตีมันแรงขึ้นครับ ไอ้พวกยกระดับครอบงำพวกเนี้ยเอฟเฟกต์ยกระดับมันก็คือเอฟเฟกต์ของตัวนี้ เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าไอ้ยกระดับเนี่ยมันทำอะไรได้ยกระดับก็คือนี่เอฟเฟกต์ตรงนี้เลยความเร็วโจมตี10เมื่อโจมตีความเสียหายบวก50เอฟเฟกต์ยกระดับก็คือจะไอ้ตัวเนี้ย จะบวกให้กับตัวนี้ 15% ไอ้นี่ก็บวกให้กับ 15% นะครับคุ้มกันพันธนาการ คุ้มกันพันธนาการก็คือ ป้องกันครับป้องกันตัวเองจากการถูกมัด ถูกผูกมัด ในที่นี้ผมไม่แน่ใจว่า มันจะมี monster ที่มันชอบจับเรา ขังกรงอ่ะที่เป็นกรงไม้มาขังกึกกึกอ่ะไอตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าว่าจะตัวเกี่ยวกับมันหรือเปล่า เอามาดูตัวนี้ครอบงำเป็นเอฟเฟกต์เฉพาะครับนี่มันจะบอกว่าคืออะไร ส่วนเอฟเฟกต์ครอบงำก็คือ มาเพิ่มของตัวนี้ตัวนี้ก็เพิ่มของตัวนี้ส่วนขยายความเสียหายจู่โจมอันนี้บางคนสงสัยตอนนี้กระจ่างแล้วขยายความเสียหายจู่โจมก็คือ บวกนะครับบวกให้กับ การโจมตีไปเลย ก็คือ final damage อ่ะก็อย่างเช่น ไม่นับ dot นะคุณยิงคุณฟันศัตรูไปเนี่ยปื๊บ 1,000 เนี่ยพอขยายความเสียหายจู่โจม 6% ก็คือบวกให้กับพลังโจมตีตรงนั้นตรงๆเลยแล้วก็บวกให้เยอะเลยนะครับ ไอ้คำว่าขยายเนี่ยคือบวกให้เยอะเลยขยายความเสียหายจู่โจมก็คือบวกให้กับการจู่โจมเต็มๆมาตัวนี้ขยายความเสียหายวงกว้าง ก็คือบวกให้กับ skill ที่เป็นAOE อ่ะ Area of Effect กว้างๆให้มันบึ้มแรงขึ้น ตัวนี้ก็ขยายความเสียหายตัวนี้ก็คือ เพิ่มปริมาณความเสียหายของ dot นะครับโดยที่ถ้าเกิดว่ามีคำว่าขยายนำหน้าจะเป็นก็คือเพิ่มเป็นอย่างมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะไล่สายมาแล้วเน้นๆเนี่ย7แต้ม ก็อาจจะต้องเก็บไปสักอันหนึ่งถ้าใครเน้นโจมตีธรรมดาไม่ได้ dot ก็เน้นไปที่ความเสียหายจู่โจมถ้าใครเน้น dot โหดๆจะต้องเน้นไปที่ความขยายความเสียหายต่อเนื่องส่วนที่ใครเน้นเวทบึ้มกว้างๆจะต้องขยายความเสียหายวงกว้างครับตรงนี้ ไอ้ตาหนึ่งที่งงขอบเขตอาวุธนี่ ขอบเขตอาวุธมันเป็นช่วงแนวกว้างช่วงแนวกว้างของการฟาดฟันอาวุธมันจะเป็นเรื่องของระยะใกล้ครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นระยะอาวุธนะครับจริงๆไม่ใช่ ระยะอาวุธไม่ได้เพิ่มขึ้นหมายถึงว่าระยะอาวุธไม่ได้ไกลขึ้นการ casting ไม่ได้ไกลขึ้นมันคือขอบเขตอาวุธ ประมาณว่าคุณเอาดาบฟันอ่ะปุ๊บ ระยะที่คุณจะฟันโดนศัตรูมันก็ใกล้อยู่ประมาณนึงใช่ไหมมันก็ไม่ได้กว้างมาก แต่พอคุณเพิ่มขอบเขตอาวุธปั๊บมันจะกว้างขึ้น ในอัตราที่มันกว้างขึ้นถ้าถึง 100% เนี่ยคุณอาจจะฟันทีนึงแล้วก็โดนศัตรูด้านหน้า 4 5 6 ตัวก็ได้นะครับจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ขอบเขตอาวุธเหมือนกันนะขอบเขตอาวุธส่วนขยายความเสียหายระยะใกล้ 6% ก็คือ เพิ่มนะครับเพิ่มความเสียหายให้กับการโจมตีระยะใกล้ 6% เพิ่มเป็นอย่างมากอันนี้ก็คือสำหรับระยะประชิดเขา นี่เช่นกันครับขยายความเร็วการเคลื่อนที่เร็วขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะไอ้คำว่าขยายนี่แหละครับมันคือเหมือนเป็นตัวคูณสุดท้ายอะครับ อันนี้เป็นขยายความเสียหายจู่โจม ขยายความเสียหายระยะใกล้ขยายความเสียหายจู่โจม อันนี้ก็คือ ครอบจักรวาลนะครับความเสียหายจู่โจมครอบจักรวาล อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้พลังเร็วความเร็วก็คือในส่วนของตัวมันเอง แล้วก็ เดี๋ยวผมดูก่อนอะไรที่มันน่างงๆอ่ะโอเคตัวนี้อันหนึ่ง ความเร็วฟื้นฟู cooldown rune skill เคลื่อนย้าย skill เคลื่อนย้ายในที่นี้เราใช้กันอยู่3ตัวกลิ้ง warp กระโดด ตัวนี้ได้ทั้งหมดจะ cooldown จะเร็วขึ้น 10% ส่วนตัวนี้จำนวนครั้งใช้สูงสุดของ rune skill เคลื่อนย้ายนะครับ มันจะทำให้ skill เหล่านั้นอ่ะ เพิ่มจำนวนเขาใช้ได้เพิ่มอีก1ครั้งกลิ้งแต่ก่อน2เพิ่มเป็น3 warp แต่ก่อน1เพิ่มเป็น2กระโดด โดดแต่ก่อน2บอกไม่แน่ใจเพิ่มเป็น3นะครับไม่1ก็เพิ่มเป็น2นั่นแหละประมาณนี้ ขอบเขตอาวุธมันอันนี้เหมือนกันนะครับขอบเขตอาวุธ คือที่บอกเมื่อกี้สำหรับสายประชิด เหมือนแบบ cleave damage แนวนอน แล้วก็ขยายความเสียหายวงกว้าง ตัวนี้ก็จะเป็น ทำให้ขอบเขตอาวุธกว้างมากขึ้นมากๆนี่อันนี้ขยายความเสียหายต่อเนื่องนี่คือ dot ครับนี่ dot จะแรงขึ้น งั้นก็มาตรงนี้ที่มันน่าติดอันหนึ่งตัวนี้นี่ จำนวนครั้งลูกโซ่จำนวนครั้งลูกโซ่คืออะไร อะไรก็ตามที่คุณยิงแล้วออกไปที่คุณยิงออกไป แล้วมันชิ่งได้มันจะชิ่งได้1ชิ่ง มันเหมาะมากสำหรับโซ่สายฟ้า เพราะว่าโซ่สายฟ้าเนี่ย มัน3ชิ่งฮะแล้วก็พอทำเป็น magic ปั๊บจะเป็น5ชิ่ง ถ้าได้ตรงนี้มาอีกมันจะกลายเป็น6ชิ่งครับ แน่นอนว่าธนู ถ้าคุณยิงธนูเดี่ยวๆออกไป1ดอก เวลายิงโดนศัตรูปุ๊บมันจะชิ่งไปหาศัตรูอีกดอกหนึ่งก็จะได้อีก1ชิ่ง แต่ว่า มันนับแค่ชิ่งเดียว ถ้าคุณยิงธนูออกไป5ดอกพรวดเป็นลูกพัดไปเนี่ย มันจะมีแค่ดอกเดียวคือดอกตรงกลางครับที่มันชิ่ง มันไม่ชิ่งทั้ง5ดอก ถ้ามันชิ่งทั้ง5ดอก ดอกละ1ชิ่ง มันโคตรเทพ ก็เลยไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ไล่มาตรงนี้ ขยายความเสียหายธาตุ 15% ตัวนี้แรงมากๆ แรงมากๆสำหรับสายธาตุครับ ใครที่เล่น damage ธาตุ ถ้ามาขยายความเสียหายธาตุได้ 15% ตัวนี้ โคตรแรง แต่ว่าคุณจะมาสูญญากาศได้ คุณก็ต้องเล่นสายเวทมา ต้องเป็นสายเวทแท้นะครับ ถ้าเป็นสายอื่นมา มันจะต้องไล่สายนี้มา ซึ่ง มันค่อนข้างจะ ก็ได้อยู่แหละ บางทีนะ ก็ได้อยู่ครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อะไรงงๆ เอฟเฟกต์ครอบงำก็คือขยายของตัวนี้ ขยายความเสียหายจู่โจมอันนี้อธิบายไปแล้ว วงกว้างต่อเนื่อง อันนี้ทราบหมดแล้ว ขยายความเสียหายจู่โจม อันนี้ก็คือจู่โจมตรงๆครับ 8% 8% นี่ขึ้นเยอะ ตัวนี้หลบหลีกความเร็วสูง หลบหลีกสมบูรณ์ อันนี้เร่งความเร็วนะครับ เร่งความเร็วความเสียหายต่อเนื่อง อันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่งงๆ ความเสียหายต่อเนื่องก็คือ dot นะครับ damage over time ทีนี้ damage over time เนี่ย มันจะมีเด้งขึ้นมาใช่ไหม ประมาณว่าสมมตินะ1วินาทีมันก็ dot ทีหนึ่งใช่ไหม1วินาทีเด้งทีหนึ่งบึ้ง1นาทีนึงเด้งทีหนึ่งบึ้ง ตัวนี้ถ้าไปเร่งความเร็วความเสียหายต่อเนื่อง มันก็จะกลายเป็น สมมตินะ 0.8 วินาทีเด้ง1ที มันจะเป็นอย่างนี้ เรียบร้อยสำหรับ Zodiac ที่มันงงๆนะครับ ทีนี้มายกตัวอย่างดูจากธนูไฟธนูไฟตัวนี้ มันก็มีบางอย่างที่งงๆนะ พึบพึบ ความเสียหายเปลวเพลิง 267 ก็ความเสียหายเปลวเพลิงตรงนี้ อันนี้จะเป็น damage ตรงๆนะครับ แต่ว่าพอมาไปคูณตัวคูณแล้วมันก็จะแรงขึ้น โอกาสติดไฟ 40% อันนี้ไม่งงนะครับ ขยายความเสียหายติดไฟนี่แหละ ตรงนี้มันตอนแรกงงอยู่ ตอนนี้เคลียร์นะ มันคือ damage over time ครับ damage over time ก็คือ 38% 38% แล้วก็เมื่อติดไฟทับซ้อนสุด 5 stack ตัวนี้ไม่มีอะไร ขยายความเสียหายต่อเนื่อง นะครับ อัตราขยายความเสียหายต่อเนื่อง 15% ต่อการทับซ้อน ก็คือ DoT นั่นเอง ก็คือ DoT จะแรงขึ้นนะครับ DoT จะแรงขึ้น 15% ต่อการทับซ้อนกันไปเรื่อยๆนะ โอกาสติดไฟ ขยายความเสียหายติดไฟ อันนี้ก็ DoT ความเสียหายไฟจากสูอันไม่มีอะไรนะครับ แต่มี <laughs> เอฟเฟกต์ความร้อนสูงอันนี้ผมก็หาคำตอบไม่ได้เหมือนกัน ผมก็ปล่อยไว้นะครับ อันนี้เมื่อติดตั้งสนามแม่เหล็กไฟฟ้าความเสียหายบวก 33% ตัวนี้ อันนี้จะเป็นมันจะเป็นเอฟเฟกต์ของนี่มันจะเป็นเอฟเฟกต์ของรูตัวนี้ นี่ มันจะเป็นซึ่งมันก็ทำยากอะนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงนี้น่าจะเคลียร์นะ คราวนี้เราก็จะรู้ว่าเราไปสายไหนแล้วมันจะแรงขึ้นแค่ไหน แล้วเราควรเน้นอะไร ถ้าให้ผมพูดก็อย่างว่าครับใครเล่นสาย DoT เป็นหลัก DoT เป็นหลักก็นู่นเลย พวกสายพิษ พวกก็จะต้องเป็นพวก เป็นเน้นขยายความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ไปที่ความเสียหายต่อเนื่อง ขยายความเสียหายต่อเนื่อง ถ้าใครไม่ได้เน้น DoT เน้นโจมตีตรงๆ ตุ๊บตุ๊บตับตับแรงๆไปเลย ก็จะเป็น ขยายความเสียหายจู่โจมนะพวกนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คืนกลางคืน กลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆผมมี stream ด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะ โอเคครับ